ถือว่าเป็นทีมที่ เจาะประตูนครราชสีมาได้ทั้งไปทั้งกลับนี่8ลูกเลยนะครับณตอนนี้ นครราชสีมาโดนไป8ครับเจอ BG 2 เกม
ครับ เอาครับบีจีมากวิทหยอดมาให้กับสารัชลุมเลยสารัชแต่งเข้าขวากดเต็มเหนียวโอ้โห 5-2 สารัช อยู่เย็นโอ้โหปิดกล่องเลยครับแบบนี้ครับบีจี
5-2ครับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ เกมนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ3คะแนนของ BG ปทุมครับสารัช อยู่เย็นคือเป็นโอกาสที่สารัชได้โอกาสกล้าเข้ามาพื้นที่โล่งๆแล้วได้ยิงได้จบแบบนี้ ก็จบเลยครับ ประตูที่2ของสารัช อยู่เย็นเลยครับแล้วก็เป็นประตูที่เชื่อว่าแฟนๆ BG นี่สะใจและเรียกความมั่นใจได้เยอะมากๆนะครับพื้นที่โล่งเลย ได้โอกาสยิงไม่เหลือเลยครับลูกนี้ โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆเลยครับ โดนนำ 2-0 ครับแซง 5-2 ครับกำลังจะเก็บ3คะแนน
ดูครับกดเต็มข้อเลยครับสำหรับสารัช
เป็นเกมที่นครราชสีมานี่เสียประตูเยอะที่สุดในฤดูกาลนี้ด้วย